สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะพบกับผม Ton Like IT Channel นะครับ วันนี้มากับของดีโมเดลน้องใหม่นะครับพร้อมที่จะ disrupt พี่ๆไม่ว่าจะเป็น Flux นะครับQwen Image นะครับหรือแม้กระทั่งแพลตฟอร์มที่มีการเสียเงินในการ generate image นะครับตรงนี้มีชื่อว่า Z-Image Turbo มาใหม่ไม่กี่วันเองนะครับ ตรงนี้มาหลังตัว Flux 2 ไม่กี่วันเองนะครับกลบ Flux 2 ไปเลย Flux 2 หายเงียบเลย ใน community ผมไปดูมาล้วนแล้วแต่พูดถึง Z image turbo ทั้งนั้น ข้อดีคืออะไรรู้ไหมครับ ที่จะ disrupt รู้ไหมคืออะไร มันฟรี มัน Open Source ค่ายเดียวกันกับ Qwen Image อะแหละนะครับ แต่สมจริงมากและโมเดลเบามาก ๆ ผมไม่ต้องใช้ GGUF ผมใช้ตัวนี้เลย Turbo ที่เป็น BF16 เลย กับ RAM VRAM 12 จิกผมเนี่ย ใช้งานได้ดี แล้ว gen ภาพหนึ่งรูป Full HD นะ ใช้เวลาไม่ถึง 30 วินาที ได้รูปภาพมาเลย และอันนี้ก็คือรูปภาพที่ผมลอง gen มา อ่ะ เพื่อนๆดูหน่อย ดูให้ผมหน่อยว่าตรงไหนที่เป็น AI อ่ะ สมมติคุณอยู่ดีคุณเห็นภาพแบบเนี้ย อ่ะ เห็นภาพแบบนี้เลย ตรงไหนครับที่เป็น AI ลองดูดิ อ่ะ ลองจับผิดหน่อย ตรงไหนที่เป็น AI ถ้าจับผิดได้คอมเมนต์บอกด้วยนะครับ นะ จุดที่สมจริงคือ นิ้วมือไม่ต้องพูดถึงครบแน่นอน ไม่ต้องใช้LoRA ตัวนี้ไม่มีLoRA นะครับ ผมก็มีการแตกบ้างอะไรบ้างกระจายบ้าง เป็นเหมือนผมคนจริง ๆนะครับ คุณเห็นจุดๆนี้ปะไม่ใช่เป็นการเบลอหรือเป็น bug อะไรของรูปภาพนะ เขาเซลฟี่ที่หน้ากระจกห้องน้ำแล้วแน่นอนคุณเคยเห็นกระจกห้องน้ำเวลาเขาล้างมือแล้วน้ำกระเด็นใส่ปะแล้วมันจะมีพวกคราบน้ำอ่ะเออมือเราอาจจะสกปรกแล้วมีฝุ่นมีอะไรเวลาสะบัดขึ้นโดนกระจกปุ๊บ ถ้าเป็นน้ำสะอาดอ่ะมันก็อาจจะหายไปใช่ไหมแต่ถ้ามีฝุ่นอ่ะฝุ่นมันจะเกาะอยู่เนี่ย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 สมจริง แล้วคุณดูตาเขาเหล่มองไปที่กล้อง ดูในตาเขาครับ ในตาเธอเนี่ยมีจุดขาวๆ ก็คือแสงของหน้าจอโทรศัพท์มือถือนั่นเอง iPhone ด้วยนะครับ ตรงนี้ อ่ะนะครับ เสื้อผ้าโอเคเลยนะ ใช้ได้เลยนะครับ ตรงนี้ทรงผมหน้าม้าสวยซะด้วยนะครับ ตรงนี้ Workflow ผมแปะลิงก์ใต้คลิปนะครับ สามารถโหลดโมเดลจากตรงนี้ได้เลย ลิงก์1 2 3 ได้เลย หรือใครอยากใช้ GGUF นะครับ ผมแปะลิงก์ใต้คลิปนี้ก็ไปโหลดแยกต่างหาก แล้วก็ Import เข้ามาเหมือนกับที่ผมเคยสอนทำ GGUF แต่ว่า Text Encoder แนะนำให้ใช้ตัวนี้กับ VAE ตัวนี้ ส่วนโมเดลแล้วแต่คุณ ถ้าคุณจะใช้แบบผมให้โหลดตัวนี้ ถ้าจะใช้ GGUF โหลดลิงก์ใต้คลิปอีกทีหนึ่งโอเค ก็ Workflow ก็จะเหมือนกับ Qwen Image กับหรือพวก Flux เหมือนอะไรทั่วไปเลยนะครับ ก็มี Diffusion Model นะครับ แต่ถ้าเป็นคุณเป็น GGUF ก็จะเป็นอะไรนะ GGUF Loader เออนะครับ Unet Loader นะครับ โหลดคลิปเหมือนเดิม VAE นับขนาดภาพแล้วก็คลิป Text Encode แบบ แบบดีแบบที่ต้องการอะ positive แล้วก็ negative ก็คือแบบที่ไม่ดีนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็น K sample ธรรมดา step อยู่ที่ 9 พอนะครับผมลอง 20 แล้วกับ 9 ไม่ต่างกันครับ เพื่อนๆลองดูได้ไม่ต่างกัน ผมก็เลยเฮ้ยเราจะเสียเวลาไปทำไมตั้ง 20 step เอาแค่ 9 พอ 30 วิจบนะครับเนี่ยที่ภาพ Full HD นะครับ เดี๋ยวเรามาลอง gen กัน แต่ว่าก่อนที่ไป gen กัน ไปรู้จักเขาสักหน่อยครับนะครับ เป็นของอะไรนะ ตองยี่ ผมอ่านไม่รู้อ่านผิดอ่านถูกนะ ขอไปด้วยนะครับ Z Image Turbo ที่เขาทำมา ดาวน์โหลดไปแล้วโมเดลนี้ประมาณหมื่นกว่าครั้งอะนะ ตรงนี้นะครับ แล้วก็จะบอกงี้ครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ Z Image Turbo อ่ะนะครับ เราอยู่ที่ Z Image Turbo สามารถ gen ที่เขาทดสอบนะ มีสามารถ gen กับ VRAM 6 กิกได้ด้วยนะ ดังนั้นใครที่ VRAM ต่ำเฮเลยครับ สามารถใช้ได้นะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ Z Image Turbo ต่อไปมันจะมี Z Image Base to be released ก็คือกำลังจะปล่อยเร็วๆนี้ อ่ะผมก็รอเหมือนกันว่าเฮ้ยหลังจากที่เทอร์โบมาแล้วเนี่ย ผลมาค่อนข้างดี ถ้า Base มาเนี่ยมันจะเป็นแบบไหน อยากจะรู้เหมือนกันนะถ้ามันชัดกว่าดีกว่ารายละเอียดดีกว่า ผมก็จะรอไอตัว GGUF เหมือนเดิม ก็อาจจะมา test ให้เพื่อนดูอีกที แล้วข้อสำคัญที่อยากจะรอคือ Z Image Edit คุณอาจจะเคยใช้ตัว Qwen Image Edit ไปแล้วใช่ปะ Z Image Edit ผมก็อยากจะรู้ว่าเฮ้ยมันจะเป็นอะไรประมาณไหน ก็รอติดตามเหมือนกันนะเดี๋ยวถ้าเกิดมาอาจจะอัปเดตให้เพื่อนดูอีกที นี่คือภาพตัวอย่างที่เขา gen มานะ มันเป็นเหมือนภาพจริงเลยนะครับเพื่อนเนี่ยนะเหมือนก๊อปภาพจริงเอาไว้ง่ายครับ ตรงนี้แล้วก็สามารถ gen ไอ้พวกนี้ด้วยนะ พวกหน้าปกนิตยสารหน้าปกความรู้ต่างๆนะครับ ตรงนี้เนี่ยได้เลยหน้าปกหนังสือหน้าปกอะไร cover ต่างๆนะครับสำหรับใครที่ไม่มีการ์ดจอ อยากจะลองหรือเปิดคลิปผมมาดูแล้วเฮ้ยโอ้ไม่มีการ์ดจอในการ gen ทำไงดี ผมมีลิงก์ตัวนี้คือ demo สามารถเอาไป gen ได้ใกล้เคียงกันกับตัว Comfy UI เราเลยนะครับเพียงแค่คุณมีสมาชิกก่อน อย่าลืมสมัครสมาชิก Hugging Face ให้เรียบร้อยนะครับผมแปะลิงก์ใต้คลิปนะครับก็สามารถไปกดใช้ได้เลย ผมกดตัวอย่างให้ดูเลยนะครับ gen ตัวอย่างผมเอาจากตัวอย่างเขาตรงนี้แล้วกันนะ จากนั้นก็ gen ไปเลยไม่ต้องรอ ตัวนี้ก็โหลด เฮ้ย เสร็จแล้วเหรอ3 วินาที <laughs> สุดยอดนะครับ นี่คือภาพที่ได้มา อ่ะ ไม่ขี้เหร่ทั้งหมดทั้งมวลเนี้ย ถ้าตัดไอ้รูปไอ้ตัวไอ้เนี้ยสายฟ้าเนี่ย ไปเนี่ย ผมก็ว่ารูปถ่ายอ่ะ ผมก็ว่าไม่ใช่ AI อ่ะ เนี่ยเห็นไหม <laughs> สุดยอดจริงๆนะครับใครที่ไม่มี GPU หรือไม่มีการ์ดจอ สามารถมาใช้ลิงก์ที่ผมบอกนี้ได้นะครับ ตรงนี้ก็ใช้งานได้ฟรีเหมือนกัน เพียงแค่คุณต้องมีสมาชิกตัวนี้เท่านั้นเองนะครับ ตรงนี้ โอเค เราจะลอง gen รูปภาพเลยเนาะ ตรงนี้น่าจะไม่มีอะไรแล้ว ก็ gen รูปภาพได้เลยนะครับ โอเค และนี่ก็คือรูปแรกที่ผม gen มานะครับหลังจากที่ใส่ prompt ไปเรียบร้อยนะไม่ได้มีปรับแก้อะไรนะก็ใช้แบบเดิม ใช้แบบ Full HD แนวตั้งนะครับ ขนาดมือถือเรา ภาพที่ออกมาสาวแว่นนะสาวแว่นนะครับสาวแว่นนะครับ ตรงนี้ แล้วก็ข้างหลังก็เป็นบอร์ดนะเป็นบอร์ดเหมือนอาจจะเป็นโฆษณาหรือป้ายอะไรก็ตาม ตัวหนังสือก็โอเคเห็นไหมครับนะตรงนี้ก็ถือว่าใช้ได้ แต่ผมโฟกัสที่ตัวละครหรือคนนั่นเองนี่มันได้นะมันเหมือนภาพถ่ายนะเพื่อนๆนะครับ อันนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูภาพต่อไป ต่อไปครับ รูปนี้คือรูปที่2นะครับ อันนี้ผมลอง gen แบบ full body นะ full body ก็คือเต็มตัวนะ ภาพที่ออกมาก็เต็มตัวนะเป็นหญิงสาวเนี่ยกำลังอยู่เนี่ยอาจจะเป็นห้องรับรองหรือห้องลองชุดอะนะอะไรประมาณเนี้ยนะครับเนี่ยกำลังเซลฟี่อยู่นะครับ เอ้ยได้นะครับนะเนี่ยผมมองยังไงมันก็ไม่เป็น AI อ่ะบอกไงดีอ่ะมันสมจริงมากอะครับนะครับ ความรายละเอียดของภาพแล้วก็ความดูเหมือนคนจริงอ่ะนะครับ มันได้เลยนะเนี่ยเงาก็มีเลยทุกอย่างครบเซตหมดเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูภาพต่อไปนะครับ ต่อไปนะครับเป็นภาพการ์ตูนอนิเมะนะครับก็สามารถ gen ได้ด้วยเช่นกันนะครับโดยที่ไม่ต้องใช้ LoRA อะไรทั้งสิ้นเลยนะครับ แต่ถ้าคุณอยากได้รายละเอียดตรงนี้คุณอาจจะต้องไปรอ LoRA ในส่วนของตัวอนิเมะเข้ามา มันอาจจะมีรายละเอียดที่เยอะกว่านี้ที่ดีกว่านี้ แต่แบบนี้ผมมองว่าไม่ขี้เหร่นะใช้ได้เลย ตรงนี้เอาไปต่อยอดได้นะครับ ไปดูภาพต่อไป โอเคสำหรับภาพนี้เหมาะสำหรับสาย influ เลยเฉพาะเลยนะครับ ไปดู influ ไหม influ ป่ะสาวสวยอยู่ที่รถสปอร์ต แล้วก็คุณดูดิ ผมอยากให้คุณดู คุณบอกผมดังๆหน่อยว่าตรงไหนอะที่มันเป็น AI อะผมดูไม่ออกเลยว่าเป็น AI เอาง่ายถ้าเกิดคุณลืมเรื่องแบบ gen รูปภาพมา แล้วอยู่ดีคุณเห็นภาพเนี้ย อยู่ดีคุณเห็นภาพเนี้ย คุณคิดว่าเป็น AI ไหมเนี่ยความไอ้นี่มันได้เลยครับ มันได้ ผมมองยังไงมันก็ได้อะนะครับ รถจอด รถต่อคิว คนเดิน เหมือนเดินจะไปอะไรสักอย่างนะครับ เป็นตลาด เป็นเมืองอะไรอย่างเงี้ยนะครับ โอ้โห แล้วดูเงา ขาก็มีเงานะ ไม่ใช่ไม่มี ไม่ใช่อยู่ดีจะเป็นลอยๆนะครับ แล้วถนนคุณดูดิ มีเศษขยะ เศษอะไรอะเยอะแยะมากมายเนี่ย เศษฝุ่น เศษอะไรอย่างเงี้ย มันสมจริงมากเลยเนี่ย มีน้ำมันรอยน้ำมันหยดด้วยเห็นปะเออ ดูดิ ตรงไหนครับที่เป็น AI เนี่ยครับ Z Image มาจริงนะครับ มาจริงน้องใหม่มาแรงนะครับ พร้อม disrupt ทุกค่ายเห็นบอกอย่างนี้ <laughs> นะครับ เดี๋ยวดูรูปถัดไปนะครับ นี่คือรูปน้องแมวอันแสนน่ารักใครสายเลี้ยงแมวนะครับ เนี่ยครับ work ไหมอยู่ในกล่อง นะครับกล่องไม่ได้กล่องแบบขี้เหร่นะคุณดูกล่องคุณเคยเห็นกล่องแบบเวลาเราตัดกล่องปะมันจะเป็นร่องเลยนะมันก็มีชัดเจนมีรอยพับรอยอะไรอย่างดี นะแล้วก็น้องแมวนะก็อยู่ในกล่อง ใส่หมวกใส่อะไรนะหน้ากากเขาเรียกหน้ากากหรือเรียกหมวกไม่รู้นะครับเนี่ยเป็นโลมาปะโลมาหรือปลาวาฬน้อยอะไรทุกอย่างนะครับเอ้ยน่ารักนะพื้นหลังเบลอนะครับตรงนี้โฟกัสไปที่ตัวแมว เฮ้ยไม่ได้ขี้เหร่นะครับนะต่อไปเดี๋ยวเราไปดูรูปเมืองสุดท้ายแล้วนะครับวิวสวยๆหน่อยนะครับ มาแล้วครับกับภาพ แนวนอนนะครับ Full HD เพื่อนๆเดาดีว่าที่นี่คือที่ไหนนะครับคุ้นๆไหมคุ้นๆไหมนะครับนี่คือภูเขาไฟฟูจินะครับ ส่วนตรงนี้จริงๆขอเอ่ยชื่อแล้วกันจริงๆมันเป็นลอสันนะต้นฉบับที่ผมจะตั้งเอาไว้นะแต่ว่าแน่นอนว่า AI ก็คงแบบว่าคงเบลอร์ยี่ห้อหรือว่าเบลอร์บริษัทเบลอร์ผลิตภัณฑ์ที่มีลิขสิทธิ์อะไรเงี้ยจะเอาชื่อเข้ามาก็อาจจะดูโดนเดี๋ยวอาจจะเสี่ยงโดนลิขสิทธิ์ใช่ป่ะเขาก็เลยตั้งเป็นชื่อแบบนี้แทนนะครับแต่ตรงนี้ผมไม่ได้ซีเรียส ผมชอบตรงที่คุณดูวิวดิ มันได้เลย นะครับนะหลายคนอาจจะเคยเห็นมุมมองแบบนี้ใช่ไหม ที่นี่คือญี่ปุ่นก็คือภูเขาไฟฟูจินั่นเองนะก็เป็นจำลองไปนะครับรถก็สมจริงนะครับคุณดูเงาข้างรถดินะครับนี่เพิ่งล้างรถมาหรือเปล่าเนี่ยทำไมมันเงาเหลือเกินเนี่ยเห็นไหมสะท้อนกลับไปที่กระจกร้านค้าอยู่ข้างหน้านะเป็นที่จอดรถนะครับทางเข้าอะไรก็เฮ้ยมาจริงนะครับแล้วก็รูปที่ผมเจนเนี่ยไม่มีคนไงมันก็เลยไม่ได้มีติดคนมาด้วยจะเป็นแค่แบบรูปวิวเฉยๆนะครับตรงนี้ก็เอาไปต่อยอดกันได้แบบมากมายเลยแล้วผมชอบตรงที่ว่าภาพมันสมจริงมากที่ผมดูอ่ะเอาง่ายๆถ้าตัดเรื่องเทคไปนะบางทีเทคมันอาจจะผิดเพี้ยนไปบ้างนิดๆหน่อยๆถ้าตัดเรื่องเทคอ่ะผมยังหาวิธีจับผิดที่แบบว่ารูปเนี้ยคือรูป AI อ่ะ ยังไม่ได้เลยนะ หรือถ้าเพื่อนๆจับผิดตรงไหนได้ที่ผมโชว์แสดงรูปภาพไปดูสามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะว่าเฮ้ยตรงนี้อาจจะ มี จุดที่มองเป็นเหมือน AI อยู่อะไรเงี้ยอะไรก็ว่าไปนะแต่ต้องมองก่อนว่ารูปที่ผมเจนไปอ่ะเพื่อนๆลองมองแบบว่า ไม่ใช่มาจากการเจนอ่ะลองแบบว่าสมมติอยู่ดีเห็นภาพแบบนี้มาจากตามสาธารณะโซเชียลหรือแม้กระทั่งใครเอามาให้ดูอะไรเงี้ยเพื่อนๆลองดูว่าตรงไหนที่มันมองเป็น AI ประมาณนั้นนะอย่าลืมนะตัดเรื่องเทคไปนะบางทีเทคมันอาจจะไม่แม่นนะครับทั้งหมดทั้งมวลประมาณนี้ นะครับก็ถือว่าเบามากๆ เจนแค่30วินาทีเอง Full HD นะครับไม่ว่าจะเป็นแนวตั้งแนวนอนได้หมดนะครับตรงนี้แล้วก็ภาพสมจริงนะครับตรงใจเลยสำคัญคืออะไรรู้ไหมครับ Open Source นี่แหละครับมันจะมา disrupt นะครับมา disrupt เจ้าใหญ่ๆนะครับทั้งหมดทั้งมวลประมาณนี้เสียเวลาหน่อยแต่ว่าคุณภาพผมบอกเลยว่ามันน่าใช้มากๆเพื่อนๆต้องไปลองใช้กันดูแล้วกันนะครับหากติดขัดปัญหาอะไรก็สามารถคอมเมนต์สอบถามพูดคุยได้หรืออยากให้ผมทำคลิปอะไรสอนเกี่ยวกับอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาได้โดยเฉพาะทางเรื่องเทคโนโลยีใหม่ๆอันนี้ผมชอบมากๆเลย AI ความรู้ต่างๆเกี่ยวกับ IT ก็สามารถพูดคุยกันได้เช่นกันนะครับวันนี้คงขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมติดตามด้วยนะครับนะก็เป็นช่องเกี่ยวกับ IT ความรู้ใหม่ๆนะครับติดตามไว้เลยเดี๋ยวมีเนื้อหาใหม่ๆก็มาลงแบ่งปันความรู้กันไปนะวันนี้คงขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ